มาฟังบรรยายก่อน
มาฟังบรรยาย
บีบก่อนบีบก่อน
บีบบีบกำลังบีบอยู่
บีบบีบบีบ
บีบเอาพร้อมเลย
ไอ้เหี้ย
เซ็นเซอร์ไม่ทันแล้วเว้ย
ลบข้อมูลลบข้อมูลลบข้อมูล
มีเด็กอยู่
มึงทำไมไม่เข้ามาพร้อมๆกัน
มันไม่ใช่ production นะคำเนี้ย
มีกี่แบบ
มันต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ
เออเอามา10 กว่า 20 ใบ
เอามา
มาฟังบรรยายก่อน
เริ่มปี31
มีบรรยายด้วย
ฝั่งขวามือนี่คือ PF Farm เลขที่ 55/3 หมู่ 9เริ่มปี 31ไอ้หลังๆเห็นเนี่ยเป็นปลูกสร้างที่หลัง คือเมื่อก่อนเราเริ่มจากเล็กๆก็ แต่ละปีรูปแบบมันก็แตกต่างกันไป ฝั่งขวามือมี GGP กับ PF รวมไปเสร็จ 2,500 แม่ เลี้ยงหมู
500แม่
2,500 แม่ เลี้ยงหมูขุนได้ประมาณ 18,000 ตัว
ต่ออะไรวะ
ต่อรอบ
ต่อรอบ
รอบหนึ่ง
ตลอดเวลาเนี่ยจะมี 2,500 แม่และมีหมูขุนประมาณ 18,000 ตัวตลอด คือมึงขายออกปุ๊บมันมีเกิดใหม่ นะ ทีนี้เป็นบ่อไบโอแก๊สแบบรุ่นแรกที่ทำแบบลากูนที่เห็นกัน แบบลากูนก็คือว่าขุดดินลงไปสัก4-5 เมตร จะกว้างยาวแล้วแต่ปริมาณที่เราต้องการแล้วคลุมผ้า แก๊สขึ้นมาเครื่องปั่น เมื่อก่อนเป็นเครื่องปั่นที่ทำเองในเมืองไทย จะเป็น8สูบ10สูบ12สูบแต่ จะได้150 180หรือ200แล้วแต่กำลังเครื่อง มีอยู่4เครื่อง ใช้ไฟฟ้า 550 kVA แต่ปั่นได้ประมาณ500 แอมป์ซึ่งไม่พอใช้ และมีโกดังส่งอาหารอะไรในนั้น นะ ถังสีส้มไซโล บ่งบอกว่าเป็นถังอาหารของ PF Farm นะ ต่อมาขยายเป็นบริษัท PF Interpig Farm คือด้านหลังนี้ จะเป็นถังสีฟ้าหน้าเรา เนื่องจากขยายฟาร์มใหม่ การออกแบบแปลนเรื่องอะไรมันก็ง่ายสะดวก เพราะงั้นของ PF Interpig Farm เลยเป็นรูปแบบที่ลักษณะเล้าเท่ากันหมดทุกอย่างเท่ากันหมด โดยออกแบบเป็นทุกอย่าง PF 2,500 แม่
ฉลาดขนาดนี้เนาะ
2,500 แม่ก็เลี้ยงหมูขุนได้ประมาณ 18,000 ตัว
ก็สองฝั่งเท่ากันใช่ไหมความกัน
30,000
คือเราคำนวณต่อการเลี้ยงของคนงานหนึ่งคนที่หมูขุน หนึ่งคนเลี้ยงประมาณ900ตัวคำนวณกลับไป
หนึ่งคน900ตัว
18,000 ตัว
ระบบที่เลี้ยงนี้เป็นระบบ EVAP หรือ evaporation คือเป็นโรงเรือนปิด ด้านหน้าติด แต่นะ เขาเรียกอะไรแท็กลืมชื่อ มันจะมีน้ำยาเคลือบเพื่อสเปรย์น้ำบนแตกแล้วปลายเป็นพัดลมดูด เราจะทำความกว้างยาวอะไรขึ้นกับปริมาณอากาศกับจำนวนสัตว์ที่ใช้เราต้องคำนวณให้ได้เท่ากัน หลังหนึ่งจะมีพัดลม6ตัว เลี้ยงได้ประมาณ900ตัวหมูขุน ตีว่าพัดลม1ตัวต่อหมูขุน150ตัว แล้วเราก็ดีไซน์กับที่แม่พันธุ์เพราะการเลี้ยงแม่ต้องออนินเอาแล้ว ก็เลยมีเล้าผสม6หลังเล้าคลอด ตอนนั้นดีไซน์คลอด21วันเลยมี5หลังแต่จริงไม่ไหวแล้วต้องมาเหมือนเดิมต้องทำหลังที่6ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ เดี๋ยว
ผสมเทียมหรือผสมจริง
ตอนนี้จะเห็นรถโหลดอาหารอยู่ นั่นคือรถไซโล นะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นใหม่คืออันนี้คือเลขที่5บริษัท PS Interview Farm จำกัดเลขที่55/5
อันนี้ตั้งเมื่อไหร่ตั้งเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ปี31ใช่ไหม
6 ปี
ต้องไปล็อก
6 ปีแล้วนะ
อันนี้55/3
ล็อกมาเปล่าบ้านเลขที่เนี่ย
ไม่มีอะไรต่ออย่างนี้ไง55ไม่มีแล้วมีเลขอื่นไปไง
นี่หลับ
ส่วนมาตั้ง4นิ้วเนี่ย เลขที่100หมู่9ที่ชื่อว่า PS 4นิ้วหรือ4โลโดพานุเซอร์ คือในแง่ผู้ที่นายคือทั้งเสียงที่ทั้งที่ของผมเอง100%ที่อยู่รูปบริษัทที่มีหุ้นส่วนมีพ่อมีแม่พี่น้อง พ่อแม่ตกลงว่ายกไอ้นั้นให้ผมแล้วทำฟาร์มใหม่ให้ผมช่วยทำให้พี่น้อง อันใหม่ผมมีหุ้น20%
แม่
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
แม่หมูหนึ่งตัว แม่หมูหนึ่งตัวให้ลูก
ณปัจจุบันลงทุน
แม่หมูหนึ่งตัวเนี่ยให้ลูกปีหนึ่งกี่ตัว เฉลี่ย
ขึ้นกับว่าอัตราเลี้ยงรอดไม่รอด
เฉลี่ยดิเฉลี่ยเฉลี่ย
เฉลี่ยเอาที่บุกขายหมูขุนเอาที่ขายยานมเอาที่เราคลอด
คลอดคลอดคลอด
คลอดได้20กว่าตัว
20กว่าตัว
แต่ถามจะคลอดไปมาเลี้ยงอนุบาลถึงขุนเหลือกี่ตัว
ไม่รู้
อันนั้นสำคัญกว่า
จะมีตัวผู้ตัวเมียไง
ที่สำคัญต้องถึงหมูขุนเหลือกี่ตัว
ประมาณโดยประมาณทั่วไป
ได้16ตัวถือว่าเก่งมาก
16
20ไป
ต่อแม่นะ
ต่อปีนะ
ต่อรอบ
มากจะเหลือไม่ถึง14
ต่อปีต่อปี
ต่อครั้งนี่
ไม่ต่อปีนี่ที่ถาม
เตรียมมาให้ลูกที่กินใช่ไหม ลูกหมูที่ตาย
ไม่ที่นี่ถึงต่อปีนะต่อปีนะ ต่อปีนะ
ไอ้อวบไอ้ที่ผสมเนี่ยใช้ผสมจริงหรือผสมเทียม
เรามี ห้องผสมเทียมรีดน้ำเชื้อ มีโรงเรียนเลี้ยงพวกหมูโดยเฉพาะและรีดจากน้ำเชื้อมาหนึ่งพ่อคุม100แม่
ก็คือเทียมใช่ไหม
เรียกร้อยพ่อพันแม่เนี่ยเรียก
ไม่ ไม่
อ๋อที่มาใช่ไหม
แบบ
น้อยใจ
ที่มา
มันก็มีห้องใช่ไหมมีกล้องขยายดีวาง
อะไรประมาณนี้
แล้วมีขยายเข้าทีวีคนที่น้ำเชื้อมาเช็คความแข็ง ความแข็งแรงสภาพ activity
ความแข็งอะไรวะ
อ๋อมันวิ่งทีไม่ดีไง
ความเชื่อ
คือมาดูเป็นขอบถ้ามันวิ่งชนขอบ
แข็งด้วย
ก็ถือว่าดี
บอกไวท์ทอลิตี้
นะ ที่นั่นผลิตอาหารให้สองที่ ผลิตอาหารลงรถปุ๊บรถประมาณหน้าเราเนี่ยมาถึงหน้าเราเนี่ยหนึ่งคันรถจะมี3ช่องช่องหนึ่งประมาณ4ตัน
แต่ที่ตำรวจมาจับ
ก็จะรอไปถังหน้าบรรจุได้5ตันกว่า
แต่กี้ตำรวจมาไง มาจับพม่า
ไม่ใช่มันสไตล์